สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนน้องแตงกวาเล่นเซิร์ฟสเก็ตครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันดูว่าเป็นยังไงนะครับผม
พ่อมดอยากจะมาถามน้องเคนอยู่ว่าไอ้ไอ้ไอ้แบบเนี้ยมันมีความแตกต่างกับ
ไปเลย ครับผม
กันยังไงเอ่ยเห็นรูปลักษณ์คล้ายๆกันแต่ว่าเรามีวิธีการเลือกเซิร์ฟสเก็ตยังไงเอ่ย
จริงๆจริงๆแล้วเซิร์ฟมันก็แบ่งกันได้หลายอย่างนะพี่เนาะตั้งแต่แบบว่าตัว truck เรียกแยกกันก่อนดีกว่า truck ที่เป็น bushing กับ truck ที่เป็นสปริงก็ไม่เหมือนกันละอันเนี้ยไอตัวนี้ตัวนี้ที่เป็น
อ่า
bushing เขาจะใช้ลูกยางในการบังคับ
อ่าอ่า
ส่วนไอตัวนี้ จะเป็นแบบสปริงนะข้างในจะเป็นระบบสปริง
อืม
ในการดึงกลับ ใช่ก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ส่วนวิธีการดูแลความยากความง่าย ถ้าสำหรับผมนะผมว่าสปริงดูแลง่ายกว่า
อืม
เพราะว่าอย่างพวกนี้มันมีการสึกหรอ เพราะเวลาเราเล่นไปนานๆใช่ไหมไอตัว
อืม
bushing มันเบียดกัน ก็มีอาการแตกได้เราก็ต้องเปลี่ยน
น้องเคนถืออยู่คือเป็นรุ่นที่ดีกว่า
อ่าก็อยู่อยู่ที่คนชอบดีกว่าพี่คืออยู่ที่เขาจะยอมจ่ายหรือเปล่าแต่ว่าไอตัวเนี้ยเรียกเรียกเรียกว่าอ่าวัสดุการผลิตหรือว่าคือถามว่ามันดีกว่ากันมากไหม
อ๋อคือ มัน วัสดุ อ๋อ
ก็ ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นเนาะอยู่ที่คนชอบด้วยว่าบางบางคนมาเล่นตัวนี้ไม่ชอบก็มี
อันนี้อันนี้ประมาณเท่าไหร่
ถ้าอย่างตัวนี้ก็อยู่ประมาณสองหมื่นนิดๆใช่ก็จริงๆแล้วอะราคาออกช็อปมันไม่ถึงหรอกพี่
สองหมื่น ไอ้ยะซื้อมอไซค์มือสองดีกว่าไหมสองหมื่น
ประมาณมาหมื่นต้นๆใช่เทรนใหม่
เออ อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ใหม่ อีกหนึ่งเทรนด์ที่กำลังจะเข้ามาได้รับความนิยม
ใช่ครับพี่ จริงๆก็นิยมกันมากแล้วแหละตอนนี้
อืม
กระแสวัยรุ่นกำลังมา แต่ด้วยแบบว่าของมันไม่มีเนาะ คนหาซื้อเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นราคามันก็เลยแบบว่า
อืม อ๋อ
เพิ่มขึ้น
ครับ
ใช่ด้วยใช่ตามตลาดด้วยค่านิยมมันหาของไม่ได้ประมาณนั้นครับ
ตามตลาดเนาะ อืมก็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 โดนค่านิยมของของลูกมานี่ไง
ใช่ครับเหมือนกันครับ ก่อนก่อนเล่นเซิร์ฟอย่างแรกต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เราก็ warm กันก่อนนะครับยืดแขนยืดขา ยืดแขนก่อน
พวกกูมากับพ่อมดกูไม่จำเป็นต้องใช้ปืนใช้แค่สติปัญญาและไม่เคยลืมจุดยืนพวกกูมาเพื่อช่วยคนและไม่เคยคิดไปทั่วคืนและพวกกูทำกันด้วยใจไม่ว่ากำไรเหมือนกับมึงเยอะ
นี่นะครับผม เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาสอนวิธีการขึ้นบอร์ดก่อนนะครับ ก็จะมีน็อต อยู่ข้างหน้าของบอร์ดนะครับทั้ง สี่ตัวนะครับเราให้ใช้เท้านะครับวางไปที่ตำแหน่ง น็อตหลังนะครับของ truck นะครับจะอยู่ระหว่าง truck พอดีนะครับโอเคดีมากค่ะ ติดเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าน้องจะเล่นได้ไหมนะครับวันแรก อันนี้ก็ฝึกไปแล้วนิดหน่อยนะครับ
พวกคุณอยากจะเหน็บเหรอ ดูไปอยากจะเห็บหมาสมูพี่เคลื่อนพ้นจะเบิ้ลกูให้เดี๋ยวมึงได้เจ็บเนาะดูไปแล้วเหมือนเด็กหอกับกดที่ทำไม่เสร็จแล้วมาบอกกับพี่กูได้แต่วังดีๆเดี๋ยวเจ็บวะไม่ต้องดิดพวกกูก็ปีกระปาดพวกกูยังฮิปจนบอสถ้ามึงยังไม่เคยคิดก็จงมาคิดกันซะพวกมึงลองคิดยังว่าถ้าบอกดีๆมึงคงไม่คิดกันนะถ้า skill มึงยังไม่ถึงกูขอเตือนว่ามึงควรคิดปงซะ
พวกกูมากับพ่อมดกูไม่จำเป็นต้องใช้ปืนใช้แค่สติปัญญาและไม่เคยลืมจุดยืนพวกกูมาเพื่อช่วยคนและไม่เคยคิดไปทัวร์ขึ้นและพวกกูทำกันด้วยใจไม่หวังกำไรเหมือนกับมึงเยอะ
เห็นคุณบอกคุณเป็นกอล์ฟเวอร์แต่ว่าคุณเหมือน soccer ถ้าอยากจะเป็นอย่างด็อกเตอร์เปิดเข้ามาดูที่ wizard Grower
ชวนทุกคนมาชิลแต่ไปบนทางของ wizard yo ไม่จำเป็นต้องเช็คดีกรีใจกูโคตร lit ว่ะ yo ใช้ก๊อกสองแต่ของของดีไม่โคตรจะวิบสัตว์ yo และถ้าเป็นเรื่อง โอ จี พี่กูคือ top หน้าฟีดว่ะ yo สโลแกนพี่กูโม้ไปเรื่อยแต่ว่าโคตรจี๊ดว่ะ yo ส่วนไอ้พวกที่ไม่เห็นแก่ตัวกูเรียก bullshit ว่ะ yo การกระทำอะไรครับพวกพวกมึงแม่งโคตร snitch ว่ะ yo และที่มึงบอกว่ามึงคนจริงกูว่าขี้ตีนว่ะ yo และกูเริ่มหายสงสัยเมื่อกูเริ่มลองในตัวเองกูปล่อย feel ปล่อยใจไปกับลมให้อภิลมและกูใจเย็น All time we still alive into the pain และกูไม่ได้ทับที่ใครพวกกูแค่ fight in my และหากเดินในดงสายเขียวจะพี่กูไว้มึงอย่าลืมดิ the wizard ไม่ใช่ปีศาจทุกคนเรียกพี่กูว่าแกนดับถ้าเป็นควันพวกกูไม่มีพาสกูใจแลกใจกันไม่มีชาติพวกกูมากับพ่อหมดกูไม่จำเป็นต้องใช้ปืนใช้แค่สติปัญญาและไม่เคยลืมจุดยืนพวกกูมาเพื่อช่วยคนและไม่เคยคิดไปทัวร์ขึ้นและพวกกูทำกันด้วยใจไม่หวังกำไรเหมือนกับมึงเยอะ
เห็นคุณบอกว่าคุณเป็นกอล์ฟเวอร์แต่ว่าคุณเหมือน soccer ถ้าอยากจะเป็นอย่างด็อกเตอร์เปิดเข้ามาดูที่ Wizard Grower
พวกกูมากับพ่อหมดกูไม่จำเป็นต้องใช้ปืนใช้แค่สติปัญญาและไม่เคยลืมจุดยืนพวกกูมาเพื่อช่วยคนและไม่เคยคิดไปทัวร์ขึ้นและพวกกูทำกันด้วยใจไม่หวังกำไรเหมือนกับมึงเยอะ
เห็นคุณบอกว่าคุณเป็นกอล์ฟเวอร์แต่ว่าคุณเหมือน soccer ถ้าอยากจะเป็นอย่างด็อกเตอร์เปิดเข้ามาดูที่ Wizard Grower
สวัสดีค่ะ น้องอลิสนะคะ วันนี้ค่ะน้องอลิสจะพามาดูบริษัทเฮอร์บันออฟวิสาจำกัดนะคะ นี่เสื้อเป็นไง สวยไหมล่ะ ค่ะ เข้ามาในส่วนของบริษัทของเรานะคะ ก็จะมีร้านแฟดกับร้าน เจ แอนด์ พี ให้พี่ๆนะคะ ส่งของได้เลย ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะบริษัทของเราอะค่ะ ก็จะมีปุ๋ยต่างๆ อันนี้ก็คือเฟลฟูตัวนี้ ขายดีมากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ สามสิบ กรัมขึ้นไป สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ หนึ่งกิโลนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ พระเอกของเรา ฉลาม เขาเรียกว่าอะไรนะ Get White ตัวนี้นะคะ ตัวนี้พระเอกของเราเลย ขายดีมาก ตัวนี้ก็เริ่มตั้งแต่ ขนาดเล็ก สามสิบ กรัมขึ้นไป แล้วก็จะมีขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่สุดนะคะ ที่สนใจที่จะมาสั่งซื้อของแล้วก็เข้ามา walk in หน้าร้านหรือว่าจะมาส่งของอะค่ะ ก็คือสามารถมาส่งได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้อลิสลาไปก่อนนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอลิสด้วยนะคะ บ๊ายบาย